พูดกันไปหมดทุกคนกับครูปุ้มกับครูแอนก็รู้สึกเหมือนกันขอบคุณ Bright ดีกว่า ทุกครั้งที่เจอไม่เคยบอก Bright เลยอะบอกว่า Bright ระวังโน้ตนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ทุกวันเสาร์ไม่เคยพูดนะ สิ่งที่พูดคือ เจอกันเดี๋ยวคอยดูบนเวทีอะถาม Bright ดูสิ
จะรอจะรอมัน
จะรอดูจะรอดูบนเวที
ไบร์ทกำลังผมจำไม่ได้ว่าพูดน้อย
แต่ว่าเออจะขอบคุณ Bright จริง ๆ ที่ทำให้บ้านนี้มันมีสีสันขึ้นมา ขอบคุณที่ทำให้ทุก ๆ วันเสาร์คอนเสิร์ตเนี่ย มันสนุก แล้วครูก็เชื่อว่าแฟนคลับหรือคนที่ดูอยู่อะไรเงี้ยอ่าดูทำท่าเออ
อะไรล่ะ
ก็น่าจะได้แบบเสพความสุขจาก Bright ด้วยเหมือนกัน
โดยเฉพาะครูกอง
ครูก้องดูดิทำท่า
วิน
เอาไปเลยส่งต่อให้เลย
อะไร
เสร็จแล้วไม่พี่เขาบอกเขามีแค่นี้ขอบคุณที่ที่แค่นั้น
พอแล้วเหรอแค่นั้นเหรอ อะไรไอ้
รู้เลยที่คุณก้องจะพูดอะไร
อะไรไม่รู้
เปล่าค่ะหนูแค่จำท่าทางครูกองไว้
อ้าว
เออเดี๋ยววันนี้ใช่ขอพี่ทีมงานของกินขาสั้น
ทำไมแม่อย่างนี้ต้อง
พี่ไอซ์ save ไว้ด้วยนะ
เออ
รักกันหรือเปล่าเนี่ยยังรักกันอยู่ปะเอ
เออ
อ
ป้อนอะไรก็กิน
ครับเออ
เต็มทุกบ่อย
ครูสำหรับครูนะไบรท์เป็นอะไรที่ ถ้าเกิดจะให้พูดก็คือถูกชะตา
อืม
เวลาจะสอนเวลาคือเหมือนครั้งแรกที่ตอนที่เลือกเลย มันเห็นไบรท์แล้วแบบ ไม่รู้สิอยากสอนอะอยากจะให้อะไรทุกอย่างที่มีแบบเทคนิคต่างๆ การร้องทักษะต่างๆ ที่มีสไตล์ต่างๆ อาร์ แอนด์ บี Pop Soul Jazz อยากให้ไบรท์เพราะไบรท์เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์ ถ้าหนูอยู่เฉยๆอะก็จะดูแบบใครวะ เดินผ่านไปแบบ
ไม่เขามองผ่าน
มองผ่านจริงๆ แต่พอหนูร้องเพลงแล้วแบบ เออมีเสน่ห์อะมีตัวตนเป็น someone ขึ้นมาทันที แต่การเป็น someone ได้จะต้องเป็นอะไรที่ชัดเจนก่อน หนูเป็นคนที่ร้องได้ทุกแนว หนูจะต้องมีการ
แต่ยังไม่คม
ถูก
อืม
หนูต้องมีประสบการณ์ในการฟังเพลงให้มาก เมื่อหนูออกจากบ้านนี้ไป หนูต้องรู้ว่าใจหนูจริง ๆ หรือบางทีบางทีสิ่งที่เราชอบอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เหมือนเดิมเอิร์ธได้เรียนรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ร็อกจริง ๆ เหมือนกันไบรท์ลองมองซิตัวเองคืออะไร
มองหลายๆด้าน
มองหลาย ๆ ด้าน บางทีแล้วไบรท์อ่ะถ้าไบรท์ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากกว่านี้แล้วไบรท์จะรู้ว่าถ้าไบรท์ฝึกป๊อปไบรท์อาจจะแบบเจ๋งขึ้นมาก็ได้ไบรท์ร้องบัลลาดไบรท์ก็ร้องดีไบรท์ร้อง soul ไบรท์ร้องได้ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าที่สุด ฉะนั้นถ้าแบบไบรท์ฝึกอีกจะได้ดีอีกถูกไหมลูกไบรท์ร้องลูกทุ่งไม่แน่ไบรท์อาจจะร้องดีขึ้นมาก็ได้
อ๋อเธอพิธีกร
ใครจะไปรู้
ร็อก ร็อกก็พอได้
ร็อกก็พอได้ ถูกไหมลูกกรุงก็เพราะ ทุกอย่างคือยังไม่สุดแดนอูแดน
แดน
แดนก็ได้
ดี แดนก็ได้เห็นไหมไบรท์เป็นคนที่มีศักยภาพประมาณเนี้ยแต่หนทางที่คนมันจะเป็น someone ได้ที่จะชัดเจนที่จะให้คนจำ หนูต้องฝึกอีก
เรียกว่า
ต้องเพิ่มอีก
อย่าอย่ารู้แค่เหมือนเป็ดอะ
ใช่
เป็ดน่ะทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
แต่บินไม่ได้นะบินได้เตี้ยๆแต่บินแบบนกก็บินไม่ได้
ใช่ ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ย
หนูต้องเต็มที่อีก ต้องหาสไตล์ตัวเองให้เจอ นะครับ แล้วครูเหมือนพอถูกชะตาแล้วครูเหมือนอยากจะให้ทุกอย่างแล้วมันกลายเป็นแบบ บางครั้งอ่ะหนูมีความดื้อเล็กๆในตัว รู้สึกไหม หนูว่าเป็นศิลปินเต็มตัว ครูสัมผัสได้หนูเป็นศิลปินเต็มตัวตั้งแต่หนูก้าวมาในบ้าน การเป็นศิลปินมันดี ตรงที่เรามี direction ที่ชัดเจน เรามีความความชัดเจน เรามีความเป็นความคิดเป็นของตัวเองดี แต่อย่าลืมว่าคนเราอะมองมุมเดียวมันไม่ได้ คนรอบข้างเขาจะมองเราหมด เขาจะรู้ว่า Bright อะไรที่ดีสำหรับไบรท์ ไบรท์ต้องลองดูลองเช็คดูว่า เอ้ยข้างๆนี้เอ้ยครูเขาบอกว่าตรงนี้มันเจ๋งกว่า ตรงนี้มันดีกว่า เอากลับมาพิจารณา แล้วลองเปลี่ยนทัศนคติดู แล้วหนูจะเป็นอะไรที่พัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปอีก ครูเชื่ออย่างนั้น แล้วก็ครูเชื่อว่าไบรท์เป็น someone ได้ ตอนนี้ไบรท์ก็เป็น someone แล้วเป็น someone ที่ยังแค่นึกอยู่ว่า
Like you.
ไบรท์อ๋อไบรท์ไบรท์ไบรท์ Af เก้า แต่ต้องให้ขึ้นไปเลยว่าถ้าออกจากบ้านแล้วเป็นไบรท์ที่ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร Af เก้า ไบรท์เนี่ยคือไบรท์ เข้าใจป่ะครับ ขอต้อนรับอีกเช่นกัน และครูก็ภูมิใจที่ว่าได้เลือกไบรท์เข้ามาอีกเหมือนกันนะครับ เจอกัน
ครับ
ครับ